คำสอนของคนเป็นแม่ หากวันใดที่ลูกท้อให้เก้าข้อนี้นำทางนะ หนึ่ง ท้อได้ก็เลิกท้อได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นและก็มีวันหายไป แต่จงเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ เราเองต้องคอยบอกตัวเองว่าตอนที่ลูกท้อนั้น เซลล์ดีๆในตัวมันหดหายไปนะ และก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาเลย หยุดความท้อแท้แล้วกลับมาสร้างความหวังให้ตัวเอง สอง เมื่อหมดแรงอ่อนแอ นั่นก็เพราะลูกไม่ใช่ซูเปอร์แมน ลูกคือคนธรรมดาธรรมดา เหมือนคนอื่นๆเขา อาจมีบ้างบางวันที่ลูกรู้สึกอ่อนแอ ท้อแท้ หมดแรง แต่ก็มีอีกหลายครั้งที่ลูกมีความสุข สาม ถ้าต้องการมีชีวิตที่สร้างสรรค์ ก็จงอย่ากลัว เพราะความกลัวคือสิ่งที่ทำให้ลูกไม่กล้าที่จะออกไปทำสิ่งใหม่ๆ จงเลิกคิดแบบนี้ พอลูกอยากได้อะไรใหม่ๆ หรืออะไรที่สร้างสรรค์ จงลืมคำว่ากลัวออกไปบ้าง สี่ ยอมรับสิ่งที่ท้าทาย แล้วจะรู้สึกดีเมื่อทำมันได้ สิ่งที่ได้มาง่ายๆ เราจะไม่มีความรู้สึกภูมิใจเท่าไหร่ และหากตอนนี้ลูกกำลังทำอะไรที่ยากๆ พูดได้เลยว่าวันที่ลูกทำมันสำเร็จได้นั้น ลูกจะมีความสุขกับมันมากจริงๆ ห้า สนุกและมีความสุขเข้าไว้ สนุกเข้าไว้ ชีวิตนี้มันสั้นเกินกว่าที่จะกังวลกับเรื่องโง่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะทุกเรื่องที่ลูกผ่านไปได้ เราไม่ต้องเสียใจอะไรมาก และอย่าได้ไปทำอะไรให้ใครเสียใจเพิ่ม หก คนทำร้ายเราสร้างเราให้เข้มแข็งขึ้น ในวันนี้พวกเขาอาจทำร้ายลูกได้ แต่เขานี่แหละจะทำให้ลูกเข้มแข็งขึ้นได้ หากลูกทุกข์ใจกับใครที่ทำร้ายจิตใจ ดังนั้นอย่ามัวคิดว่าเขาแย่หรือตัวเองแย่ เจ็ด อย่าหยุดเดิน จงเดินผ่านเส้นทางที่ยากที่สุดให้ได้ ด้วยการก้าวช้าๆ จงอย่าหยุดเดิน เพราะบางครั้งที่ลูกทำอะไรแล้วเกิดปัญหา ไม่เป็นอย่างที่ใจหวัง ลูกจงอย่าท้อ จงทำต่อไป ให้คิดว่าเป็นการทดลองทำอะไรใหม่ๆ แปด ให้ความสำคัญในระหว่างการเดินทางให้ความสำคัญกับการเดินทางที่ไม่ใช่จุดหมายของชีวิต เพราะในระหว่างเดินทางเราต้องมีความสุขและสนุกกับการเดินทาง แต่ความสนุกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ลูกถึงที่หมายเท่านั้น แต่มันอยู่ระหว่างทางที่ลูกเดิน ลูกได้อะไรจากมันบ้าง เก้า บางครั้งความสุขก็คือรอยยิ้มของลูก เวลาที่ตนเองรู้สึกไม่ดีนั้น หรือเจอเรื่องให้ปวดหัวเต็มไปหมดจงยิ้มให้กับตัวเองในกระจก พูดกับตัวเองว่าฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ทำแบบนี้มันจะช่วยให้ลูกรู้สึกดีขึ้นได้จริงๆ